ในพื้นที่เนี่ยเราว่าสนามเนี่ยได้มาตรฐานสนามหนึ่งของในเขตนี้แล้วมี safety มีความปลอดภัย แล้วก็มีบริการให้ครบเลยค่ะ อย่างน้อยใกล้ๆบ้านเลิกเรียนเชิญชวนเลยค่ะ สนามไม่ไกลจากถนนใหญ่สะดวกสบาย
ที่ที่พิษณุโลกเขาแนะนำมาค่ะ โอเคเลยค่ะ เป็นสนามที่น่ามามาก ๆ เลยค่ะ ชอบโซน pump track ค่ะ สนามเขากว้างแล้วก็ไกลด้วยยาวด้วย มาเป็นผู้ปกครองน้องๆค่ะบริการก็ดีมากๆเลยค่ะ
Feel ดีพี่สบายสบายเล่นได้ตลอดเวลาเลย นี้ถ้ามาตรงนี้ก็คือต้องเป็น park street เลยใหญ่อลังการมาก เล่นหมดแล้วครับ แต่ว่าก็ชอบ street นะ ต้องลองมานะ ต้องมาลองเล่นดูแม่ง
จะเป็นสนาม extreme นะครับ ที่รวมทุกกีฬาทุกประเภท มีพวกโซนคาเฟ่ร้านอาหารโซน camping
อุปกรณ์นี่คือถือว่าคุณภาพดีครับ พื้นเรียบองศาทุกอย่างมีมาตรฐานฝึกเล่นได้ง่าย มีทั้งโซน advance โซน beginner สามารถเล่นได้ทุกระดับฝีมือเลยครับ ถ้าใครยังไม่ได้มานะตอนนี้นะ รีบมา
ผมก็ฝากถ้ามีเวลาว่างหรือผ่านมาแถวนี้นะครับ ก็เชิญชวนให้มาที่สนาม Fulfill Park นะครับ
มากับลูกชายครับ ลูกชายมาเล่นอยู่ที่นี่อยู่ทุกวันครับ สถานที่กว้างแล้วก็จัดงานน่ารักดี ดูอบอุ่น เขาก็จะมีกิจกรรมทุกวันให้เด็กๆเล่นออกกำลังกายมาเป็นครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ภาพรวมของงานวันนี้ดีมากเลยครับ ถึงแม้วันนี้จะยังไม่100%อ่ะ80%เสร็จไปแล้วเรียบร้อย แต่ว่าในส่วนของคาเฟ่ในส่วนของ skate shop service หรือว่าในส่วนของ indoor outdoor ก็สามารถเล่นได้
มี facility ครบมีคาเฟ่ชิลๆให้นั่ง มีอาหาร มีเครื่องดื่ม มี pump track มีหลายโซนเนาะ แบบว่าจะสเก็ตประเภทไหนก็รู้สึกว่าเล่นได้
ที่เนี่ยเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของที่ราชบุรีเลย มีครบทุกอย่างทั้ง longboard ทั้งสเก็ตบอร์ด เซิร์ฟสเก็ต inline ต่างๆ ครบวงจรอยู่ที่นี่ที่เดียวค่ะ
เยี่ยมเลยครับ ประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เดินเข้ามาเลย ก้าวเข้ามาครั้งแรกรู้สึกว่าดีมากๆ รู้สึกประทับใจ park สเก็ตมีความมาตรฐานสำหรับเด็กรุ่นใหม่ ๆ ที่มีความสนใจอยากเล่นสเก็ตเนี่ยถ้าได้มาที่เล่นที่ park เนี่ยคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ เพราะว่าอุปกรณ์เนี่ยมีครบหลากหลาย
เนี่ยคือใหญ่มากแล้วก็มีทั้ง indoor outdoor เล่นได้หลายแบบอุปกรณ์ครบดีค่ะ
คนที่ไม่ได้มาก็เสียดายแต่คือเข้ามาวันหลังได้ครับสนามเปิดทุกวันนะครับ
อันนี้คือเมื่อกี้ลองไปเล่นมาแล้ว คือพื้นเนี่ยเรียบมากเลยค่ะ ไม่มีพวกเม็ดกรวดหรือว่าแบบก้อนหินอะไรที่แบบทำให้เราอ่ะอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้นะพื้นเรียบมากคือแบบถูกใจมากค่ะก็สำหรับคนที่ไม่ได้มานะคะ จะบอกว่าที่เนี่ยเขามีแบบครบวงจรหมดเลยนะคะ สนามคาเฟ่อะไรเงี้ยคือแบบมาที่นี่คือไม่ต้องแบบไปที่อื่นเลยค่ะ